สวัสดีค่ะ Shop at Twenty Four วันนี้เราจัดให้อีกแล้วนะคะ กับนี่เลยค่ะ เตาบาร์บีคิวและสุกี้ยากิค่ะ จาก Mitsumaru ค่ะ วันนี้เขามีให้เลือกด้วยกันถึง ห้า สีด้วยกันนี่เลยค่ะ ตึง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 เอาใจคนที่ชอบความหลากหลายทางสีสันค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณมีตองนี้เนี่ยตองนี้อุ้ยแต่แล้วทำไมต้องรวน เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราค่ะเขาเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ว่าความพิเศษของเขาเนี่ยทำได้อย่างไรจบมาให้แล้วค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันการใช้งานของเขานะคะ ก็แบ่งเป็น สอง ระบบค่ะ เมื่อคุณต้ม หรือคุณจะย่างหรือคุณจะปิ้งก็ตามนะคะ ก็ทำงานพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและที่สำคัญค่ะ มีระบบตัดไฟอัตโนมัติด้วย รายละเอียดและราคาการสั่งซื้อจะเป็นอย่างไรนะคะ สามารถรับนี่เลยค่ะ ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ย้ำนะคะ ว่ายังคงมีโค้ดส่วนลดให้คุณตลอดการซื้อเลยนะจ๊ะ